สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านนะคะเช้าวันนี้เรานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ มีพระคำในสดุดี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะได้กล่าวไว้ว่านะคะ จงร้องเพลงถวายแด่พระ Yahweh ด้วยใจขอบพระคุณ จงดีดพิณเขาคู่สดุดีพระเจ้าของเรา พระองค์ทรงคลุมฟ้าสวรรค์ด้วยเมฆ พระองค์ทรงเตรียมฝนให้แผ่นดินโลก พระองค์ทรงทำให้หญ้างอกบนภูเขา พระองค์ประทานอาหารแก่สัตว์ และแก่ลูกกาที่ร้อง พระองค์ไม่ได้พอพระทัยในกำลังของม้า พระองค์ไม่ได้ทรงปรีดีในขาของมนุษย์ แต่พระ Yahweh ทรงปรีดีในคนที่ยำเกรงพระองค์ ในคนที่เฝ้าคอยความรักมั่นคงของพระองค์ ให้ทุกคนที่จะนมัสการพระเจ้าด้วยกัน ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวาย สรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า จงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดเปล่งเสียงโห่ร้องถวาย จงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญให้ทุกสิ่ง ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดเปล่งเสียงโห่ร้องถวาย จงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระ องค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญ ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า ให้ทุกสิ่ง ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า ทุกทุกสิ่ง ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้าโฮสนา โฮสานาโฮสานาโฮสานาแด่พระเจ้าสูงสุดฮาเลลูยา
โฮซานา โฮซานา โฮซานาแด่พระเจ้าสูงสุด
ข้ายกย่องพระนาม ด้วยดวงใจโมทนา เทิดพระเกียรติแด่พระเจ้าของข้าโฮสานาแด่พระเจ้าสูงสุด พระสิริคำสรรเสริญขอจงมีแด่องค์จอมราชา พระสิริคำสรรเสริญขอจงมีแด่องค์จอมราชา เรายกย่อง ข้ายกย่องพระนาม ด้วยดวงใจโมทนา เทิดพระเกียรติแด่พระเจ้าของข้าโฮสานาแด่พระเจ้าสูงสุด ให้เรายกย่อง ข้ายกย่องพระนาม ด้วยดวงใจโมทนา เทิดพระเกียรติแด่พระเจ้าของข้าโฮสานาแด่พระเจ้าสูงสุดข้ายกย่อง ข้ายกย่องพระนาม ด้วยดวงใจโมทนา เทิดพระเกียรติแด่พระเจ้าของข้าโฮสานาแด่พระเจ้าสูงสุดโฮสานา โฮสานาแด่พระเจ้าสูงสุ อาเมน อาเมน อยากให้ใช้ช่วงเวลานี้นะคะพี่น้องที่เราจะ สงบใจ อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า ให้สถานนมัสการของพระองค์เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่บริสุทธิ์สำหรับพระองค์ จะใคร่ครวญใน พระคำของพระองค์ เช่นนี้แหละเราจึงรู้ว่าเราอยู่ในพระองค์ และพระองค์ทรงอยู่ในเรา เพราะพระองค์ประทานพระวิญญาณของพระองค์เองแก่เรา และเราได้เห็นและเป็นพยานว่า พระบิดาได้ทรงใช้พระบุตรมาเป็นพระผู้ช่วยโลกให้รอด ผู้ที่ยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระเจ้าทรงอยู่ในคนนั้น และคนนั้นอยู่ในพระเจ้า ฉะนั้นเราจึงรู้และวางใจในความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา พระเจ้าทรงเป็นความรัก และผู้ที่อยู่ในความรักก็อยู่ในพระเจ้า และพระเจ้าก็ทรงอยู่ในคนนั้น พี่น้อง ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นเช่นไร ก็เพราะว่าพระองค์ทรงอยู่กับเรา เพราะพระองค์ทรงอยู่ ข้าเผชิญพรุ่งนี้
ได้ เพราะพระ
เพราะพระองค์ทรงอยู่
ความกลัว
ความกลัวหายไป เพราะข้าแน่ใจ แน่ใจพระองค์ทรงนำหน้า ข้าจะอดทนเพราะข้าแน่ใจ พระองค์ทรงอยู่ พระเจ้าประทาน พระเจ้า ประทาน พระเยซูพระ บุตร ทรงรักและให้ อภัยแก่ข้า ทรง ไถ่ตัวข้า โดยสละพระชน อุโมงค์ว่างเปล่าย่อมยืนยันว่าพระองค์ทรงอยู่ เพราะพระองค์ทรงอยู่ ข้าเผชิญพรุ่งนี้ได้ เพราะพระองค์ทรงอยู่ ความกลัวหายไป เพราะข้าแน่ใจ แน่ใจพระองค์ทรงนำหน้า ข้าจะอดทน เพราะข้าแน่ใจ พระองค์ทรงอยู่ เพราะพระองค์ทรงอยู่ เพราะพระองค์ทรงอยู่ ข้าเผชิญพรุ่งนี้ได้ เพราะพระองค์ทรงอยู่ ความกลัวหายไป เพราะข้าแน่ใจ แน่ใจพระองค์ทรงนำหน้า ข้าจะอดทน เพราะข้าแน่ใจ พระองค์ทรงอยู่
พวกเรามั่นใจเราแน่ใจ
เพราะข้าแน่ใจ แน่ใจพระองค์ทรงนำหน้า ข้าจะอดทน เพราะข้าแน่ใจ พระองค์ทรงอยู่ สรรเสริญพระองค์ ข้าสรรเสริญ พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีใครเหมือนพระองค์ นมัสการโอ้จอมราชา จิตข้าขอเทิดทู ลพระองค์ ข้าขอบูชา กษัตราผู้ทรงชอบธรรม ข้าสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีใครเหมือนพระองค์ ข้าสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีใครเหมือนพระองค์
ไม่มีใครเหมือนพระองค์จริงๆ
นมัสการโอ้จอมราชา จิตข้าขอเทิดทูนพระองค์ ข้าขอบูชา กษัตราผู้ทรงชอบธรรม ข้าสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีใครเหมือนพระองค์
ข้าขอบูชา
ข้าขอบูชา กษัตราผู้ทรงชอบธรรม ข้าสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีใครเหมือนพระองค์
ไม่มีใคร
ไม่มีใครเหมือนพระองค์
ไม่มีใครจริงๆ
ไม่มีใครเหมือนพระองค์
เพราะฉะนั้นขอให้ธรรมิกชนทุกคนอธิษฐานต่อพระองค์ในเวลาที่จะพบพระองค์ได้ ในเวลาน้ำท่วมมาก น้ำจะไม่มาถึงคนนั้น พระองค์ทรงเป็นที่ซ่อนของข้าพระองค์ พระองค์ทรงสงวนข้าพระองค์ไว้จากความยากลำบาก พระองค์ทรงล้อมข้าพระองค์ไว้ด้วยเพลงฉลองการช่วยกู้
ซ่อนข้าไว้ ภายใต้ปีกพระองค์ ปกคลุมข้า ในพระหัตถ์อันยิ่งใหญ่ เมื่อพายุพัดมาและฟ้าคำรามข้าจะบินขึ้นไปอยู่กับพระองค์เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้เพราะทรงเป็นพระเจ้า พระสนองในพระเยซูโดยฤทธิ์อำนาจข้ายอมและไว้วางใจเมื่อพายุพัดมาและฟ้าคำรามข้าจะบินขึ้นไปอยู่กับพระองค์เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้เพราะทรงเป็นพระเจ้า ซ่อนข้าไว้ภายใต้ปีกพระองค์ปกคุ้มข้าในพระหัตถ์อันยิ่งใหญ่เมื่อพายุพัดมาและฟ้าคำรามข้าจะบินขึ้นไปอยู่กับพระองค์เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้เพราะทรงเป็นพระเจ้า
เมื่อพายุพัดมา
เมื่อพายุพัดมาและฟ้าคำรามข้าจะบินขึ้นไปอยู่กับพระองค์เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้เพราะทรงเป็นพระเจ้า
ข้ายืนอยู่ได้
ข้ายืนอยู่ได้เพราะทรงเป็นพระเจ้า ขอพระพรจากเบื้องบนลงมาให้ใจข้าล้นเหมือนลำธาร ขอทุกสิ่งที่ข้าได้มีอยู่ ล้วนพระองค์เป็นผู้ประทาน โมทนาพระคุณพระเยซู ด้วยขับร้องบทเพลงถวาย ข้ายืนอยู่บนศิลามั่นคง คือพระองค์ผู้
ให้พี่น้องลุกขึ้นยืนกับเราดีไหมคะ
รักข้า ในอดีตทรงช่วยให้มีชัยเดี๋ยวนี้ข้าจึงพึ่งอาศัย ขอทรงเมตตา ข้าเสมอไป ท่านทรงช่วยจนถึงวันตาย พระเยซูทรงเมตตาหาข้าเมื่อลงไป จากทางสวรรค์ พระองค์ทรงเป็นความรักยิ่งใหญ่ไถ่ด้วยโลหิตอัศจรรย์
ข้าเป็นข้าเป็นหนี้พระองค์
ข้าเป็นหนี้พระคุณพระเยซู เพราะทรงพลีชีวิตเพื่อไทย ขอให้ความดีของพระองค์นี้ตรึงดวงใจข้าจนวันตาย พระองค์ทรงรักข้าเสมอไป แต่ข้าพลา ลืมพระคุณ ตั้งแต่นี้ไป ขอถวายตัวกับพระองค์จนชีพวางวาย พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณเป็นประธานของศิษย์ทั้งหลาย ถ้าพระองค์ไม่เสด็จมาช่วยข้าต้องมัวอยู่ในอบาย ขอเอ็นดูข้าขอเอ็นดูข้าพระองค์เดียวมี ฤทธิ์ช่วยได้ ขอเมตตาค่ะ ขอเมตตาค่ะ พระองค์เดียวมีฤทธิ์ช่วยได้
ขอพระองค์ทรงเมตตา
ขอเมตตาค่ะ ขอเมตตาค่ะ พระองค์เดียวมีฤทธิ์ช่วยได้
พระบิดาเจ้า พระองค์ทรงเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงไถ่เราด้วยโลหิตอันอัศจรรย์ พวกเราทั้งหลายที่นี่ เราเป็นหนี้พระคุณขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ทรงพลีพระชนเพื่อเรา เราขอเทิดทูนความดีงามของพระองค์ เราขอสารภาพบาปในบางครั้งที่เราหลงลืมพระคุณของพระเจ้า ในเวลาที่เรา มีความสุขสบาย โอ้พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าที่จะให้อภัยพวกเรา ขอพระเจ้าจะสถิตอยู่กับเรา ขอพระองค์ทรงเมตตาเราเสมอ เช้าวันนี้เราขอพระเกียรติและพระสิริของพระองค์ จะอยู่ท่ามกลางสถานนมัสการของพระองค์ทั่วโลก ขอพระองค์จะทรงได้รับเกียรติแต่เพียงผู้เดียว เรากราบทูลพระองค์เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมน